นะคะเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องการสกัดน้ำหอมจากกุหลาบ
ค่ะสำหรับความเป็นมาของโครงงานนะคะ สมัยก่อนน้ำหอมมีชื่อเรียกว่าน้ำปรุง ซึ่งน้ำปรุงนี้มีมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองโดยการนำพืชพันธุ์ที่มีกลิ่นหอมมาสกัด ในปัจจุบันวัยรุ่นมีพัฒนาการที่เจริญเติบโตที่รวดเร็ว จึงเริ่มมีปัญหาเรื่องกลิ่นกาย โดยเฉพาะวัยรุ่นเพศหญิง เมื่อมีกลิ่นกาย ก็เริ่มหาตัวช่วยในการดับกลิ่นกาย น้ำหอมจึงเป็นตัวเลือกของวัยรุ่นหลายๆคน น้ำหอมสามารถติดทนได้นาน มีกลิ่นหอมและสามารถดับกลิ่นกายได้ แต่เนื่องจากน้ำหอมมีราคาแพง จึงทำให้ทางผู้จัดทำสนใจในเรื่องนี้ จึงได้นำดอกกุหลาบที่มีราคาถูก แต่มีกลิ่นหอมที่ชวนหลงไหล และหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาด มาสกัดเอาน้ำมันออกมาเพื่อเอาน้ำมันหอมระเหย วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อศึกษาการติดทนนานของน้ำมันหอมระเหยจากดอกกุหลาบ 2. เพื่อทดสอบความพึงพอใจของน้ำหอม 3. เพื่อเผยแพร่ให้แก่ผู้ที่สนใจจะศึกษา ขอบเขตของโครงงานนะคะ รายงานเรื่องการติดทนนานของน้ำหอมกลิ่นดอกกุหลาบ ใช้ระยะเวลาในการศึกษาค้นคว้าตั้งแต่วันที่ 20 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2563 จนถึงวันที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 สถานที่ดำเนินการคือ โรงเรียนพระทายพิทยาคม ตัวแปรที่จะศึกษานะคะ 1. ตัวแปรต้น คือน้ำหอมกลิ่นดอกกุหลาบ 2. ตัวแปรตาม คือระยะเวลาของน้ำหอมที่ติดทนนาน 3. ตัวแปรควบคุม คือ อุณหภูมิ ปริมาณดอกไม้ และปริมาณน้ำกลั่น ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. ให้รู้ว่าน้ำหอมที่เราทำเองราคาถูก และสามารถติดทนได้นาน เหมือนกับน้ำหอมที่ขายในท้องตลาด 2. เผยแพร่ความรู้เรื่องการติดทนนานของน้ำหอม กลิ่นดอกกุหลาบ ให้กับผู้ที่สนใจจะศึกษา 3. มีทักษะในวิชาวิทยาศาสตร์
สำหรับวิธีการดำเนินงาน ในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง เรื่อง การสกัดน้ำหอมจากกุหลาบ กลุ่มผู้ศึกษามีวิธีดำเนินโครงงานดังต่อไปนี้ วัสดุอุปกรณ์ 1. หม้อ 2. น้ำสะอาด 3. ดอกกุหลาบ 4. ฝาหม้อหรือฝาแก้ว 5. น้ำแข็ง 6. ขวดน้ำหอม วิธีดำเนินงาน 1. เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนทำการทดลอง 2. นำดอกกุหลาบมาเด็ดจำนวน 3 ถ้วย 3. นำหม้อมาตั้งบนเตาแก๊ส 4. นำถ้วยตั้งตรงกลางหม้อ 5. นำดอกกุหลาบที่ได้เด็ดกลีบไว้ใส่ลงไปรอบๆ 6. นำน้ำสะอาดมาใส่ในหม้อประมาณครึ่งหนึ่งของกุหลาบ 7. นำฝามาปิดโดยเอาฝาหม้อหงายขึ้นโดยฝาหม้อนั้นต้องเป็นฝาแก้ว 8. เปิดเตาแก๊สโดยใช้ไฟอ่อนๆ 9. นำน้ำแข็งมาวางไว้บนฝาแก้วให้ตรงกับถ้วยนั้น 10. ควบคุมอุณหภูมิพอเห็นว่าได้ตามสมควรแล้วจึงปิดเตาแก๊ส ข้อควรระวังคือ ไม่ควรให้น้ำเดือดจนเกินไป เพราะถ้าน้ำเดือดมากจนเกินไปจะทำให้ตัวน้ำมันหอมระเหยระเหิดหายไปด้วย 11. จากนั้นนำใส่บรรจุภัณฑ์และทำการทดลองใช้ได้เลย
ค่ะสำหรับผลการดำเนินงานนะคะ ปัญหาและอุปสรรคในการทดลอง 1. การทดลองครั้งแรกคณะผู้จัดทำได้ใส่น้ำน้อยเกินไปทำให้หม้อไหม้ 2. การทดลองครั้งที่ 2 ทางคณะผู้จัดทำได้เพิ่มปริมาณน้ำเข้าไปมากกว่าเดิม และเปิดไฟเบาลง ผลที่ออกมาคือน้ำหอมไม่มีกลิ่น 3. การทดลองครั้งที่ 3 คณะผู้จัดทำได้ลดน้ำลงและเพิ่มกุหลาบลงไปนิดหน่อย ผลที่ออกมาคือน้ำหอมมีกลิ่นอ่อนๆ 4. การทดลองครั้งที่ 4 คณะผู้จัดทำได้เพิ่มดอกไม้ลงไปอีก และก่อนจะนำลงหม้อเราได้นำเอากลีบกุหลาบมาตำเบาๆ เพื่อให้มีกลิ่นหอมมากกว่าเดิม
ค่ะสำหรับสรุปผลอภิปรายและข้อเสนอแนะนะคะ สรุปผลจากการศึกษาโครงงานเรื่องการกลั่นน้ำหอมจากกุหลาบ เราได้ทดลองการใช้น้ำหอมที่เราทำว่าจะติดทนนานกี่ชั่วโมง และเราได้สรุปผลว่า จากการทดลองน้ำหอมติดทนนานประมาณ1ชั่วโมงหรือน้อยกว่า เพราะว่าเป็นน้ำหอมที่เราสกัดเองจากธรรมชาติไม่ได้ใช้สารเคมี จึงทำให้น้ำหอมของเราไม่ค่อยติดทนนานเหมือนน้ำหอมในท้องตลาดทั่วๆไปค่ะ ค่ะสำหรับอภิปรายนะคะ จากการศึกษาค้นคว้าโครงงานเรื่องการกลั่นน้ำ